ครับ
อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้พามา จุเนื้อครับ นี่ตับใหญ่ๆครับตับงามๆหวานๆครับ ไผ่ขี้เหลียวครับ อ่ะลองเบิ่งเลยครับ ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆเลยครับ นะ ชิมเบิ่งเป็นจังได นี่นะครับ โอ้เขาทาเจียวขมๆครับ ไปบ่อยหน้าเจ้า อันไหน ตับงามๆครับพี่น้อง ตับสวยๆครับ
เป็นไดพี่นายแซ่บบ่
แซ่บอยู่ อร่อยอร่อย
กระทาปะ
เอาได้เอาได้
นี่ครับมาวันนี้มี ทั้งหน้าทั้งอ้าทั้งเอื่อยทั้งอายด้วยครับ เอาไหมเอาไหมเอามาลองเบิ่งกุ้ง ที่มันคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งเลย
เออตับตับตับมึงเบิ่งเอาตับคำใหญ่ๆมึงจักบาทมึงกินน้ำ
เอาเลือกเลยเลือกเลย
เสียเจ๊งมึงจักบาทนี่มาเอ้ยของแท้เลยเด่น
เป็นไง
โอ้แซ่บแม่งขอทายแห้งขอทายแห้งเยียบ
ปัก
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อคำโปมเด้อค่ะ
เอาไหมลองมาไหม
สุดยอด แซ่บ
เลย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 
ตอนนี้อย่างยังก็บอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ก็แล้ว
คำใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาหน่อย
ปลาชีริวครับคำนี้ครับ อร่อยครับ
อืม
ครับเขา
เยี่ยมครับ
ที่มีใหญ่ครับเขา เหนียวครับ
กินยักค่ำก่อนเว้ย
เนื้อครับ
มาจูน้ำ
เอาลองมาลองมา
แม่คือก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะคำโปมมาเลย โอ้เสียบซ้ำสมคำเพิ่นเว้าเพิ่นรักเพิ่นตายอีหลีว่าซั่น
เจ้าดีของผมครับพี่น้อง
สมคำเพิ่นเว้าเพิ่นตายอีหลีว่าซั่นโอ้เสียบแม่งว่าซั่น แซ่บอีหลีเลยว่ะ อ้าว บ่ทันแล้วอยู่ บ่ทันแล้วอยู่
ครับ
แซ่บแม่ง
ยำแหลกบ่ล่ะพี่นาย
30 กีบพันตับครับมันเนี่ย หอนใหญ่ๆแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย
ไปไหมกดไลค์กดแชร์แน่มาเป็นคำโปมมากันเด้อ
30 กีบพันตับครับ กรอบนอกนุ่มใน
แต่ต้องคนมาอีเหรอ
มาคุยเข้ามา
โอ้ยมันต้องตั้งความตัว
ว่าเหตุเขามา
น้อยทางหลังก็ได้นี่เอ้า
โอ้แซ่บอีหลีของหลานไส้
น้อยทางหลัง
คำโป่มนะจ้ามากินคำโป่ม
จะ
นี่มึงก็
น้ำกันนะจ้า
คำมันขนาดตับเนี่ย
นี่มึงนี่มึง
ซอยจุซอยจุมันนี่ซอยจุ
เอาก่อนนะครับมีไงนะ
แซ่บแซ่บแซ่บแม่น
กินตับครับกินตับคำปวมคำปวมอร่อยครับ
คำโปมอีหลีตัวนี้ แซ่บแซ่บครับ
แซ่บ
ผักหลายๆคือมันหวานละ คือหลานหวานแล้ว โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แซ่บตัวนี้นะคำยังไงมึงกันนะ
คำโปมค่ะคำโปม
คือคำโปมน่ะ
คำโปม Channel
อืม
แซ่บ มีเหล้าขาวใส่มึงแน่เนาะ มันขอท้าวะ แซ่บแซ่บ
ผักก็เยอะครับเนี่ยนี่ครับ
ลงนั่งลง
ผักหอมก็มีผักซีก็มีครับ
แซ่บแซ่บ
ทั้งอยู่ทั้งอยู่
กินคำใดก็แซ่บคำนั้นแม่มาจ้า
ขอท้าซะละ
นี่
ตับมันมาแซ่บมันหวานเถอะค่ะ
อ่านแล้ว
ที่หอมไปกัน
วงแห้งตัวบ่ใส่
คุณไปข้างหลังคุณข้างหลังคุณ
เป็นอยู่ได้ยินอยู่วงแห้ง แซ่บหลายวง
นี่เบิด แซ่บหลายแซ่บหลายมาเอาคำนี้ครับเอา
โอ้เพียคมดีว่ะ
แซ่บครับเอา
เพียก็คมดี
ยำดังๆ
อืม
แซ่บ
มาอีกจะคำกันนะเขาท่าเท่าไหร่
อ้าว
อีกจะคำอีกจะคำ ผักหลายๆ โอ้ พี่น้องเอ้ยเพื่อน
อืม อืม
คำปลอมมือเนาะ แจ๋วแจ๋ว
ครับตับตับ
นี่ครับนี่จุครับ
จะจามกันนะครับพี่น้อง
อร่อยครับนี่ครับอ่ะคำปอมครับอ่ะ
จะจามกันนะครับ อ๋อ
เออมานั่งน้ำกัน
แต่ไม่กุ้งยังไหม
เอ้ย
คำใหญ่ๆนี่ครับ เอากินนี่คำใหญ่ๆพี่น้องมันนะครับ ไอ้กุ้งเนี่ยมาเนี่ย
แตงครับแตงครับคำนี้ครับแตงครับ
คำใหญ่ๆครับครับคำใหญ่ๆครับคำโปมมึงจักบาทเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อ่ะสมคำเหล่าลืออีหลีคำโปม Channel ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ แซ่บ สุดยอด เยี่ยมเยี่ยม ครับอีหลี
โอ้โห ยำแรงๆครับ
คำเก่าคำใหญ่ๆอีกบาท
ข้าวเนี่ย
เดี๋ยวสิมานั่งใหม่
ครับ ตับครับคำตับมีใหญ่
คำเขา คำเขามักบาด ปาก
อ๋อวันหลาย กันนะครับพี่น้อง ตับสดๆหวานๆครับ ตับใหม่ๆครับ
เดี๋ยวครับโอ้ยครับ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 
ใหญ่ครับ
เออสดเลยพี่นาย
สวัสดีครับ
อืม
อ้ามป้อมครับ
หวานๆครับ สดๆอีกไหมก็
โอ้แซ่บแซ่บถอดเสื้อแล้วเนาะ
ว่าไปหยัง
มันว่า
ได้ มา
คำใหญ่ๆอีกกันนะ เออคำใหญ่ๆอีกกันนะเข้าท่าเว้ย เดี๋ยวนะ คำโปมวายดีตัวนี้ของแซ่บเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บด้วยเนาะ
อืม
เข้าท่า
อีกคำหนึ่งครับอีกคำหนึ่งครับอร่อยครับอร่อยแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เยี่ยม
อืม
ไม่เป็นยังไง
แซ่บดีตัวเลยนะ
ถ้าตอนไหนอยู่ ถ้ามันสิกดอันไรกดให้ไปถ่ายน่ะ
ว่าเดียวกัน
เกินตัวจะได้กดมือ
มันเดือมาเกือบกิโลหนึ่งครับ ในตลาด มันจุให้เบิ่งครับ แจ่วขมๆ แจ่วเพียครับขมๆ
แปลงครับ
โอ้
เอาอีกกันนะครับอ่ะ คำโป่มอร่อยครับเออหลายๆนะครับพี่อ่านครับเอา
สดเลย
สดเลยครับสดเลยครับเอาสดเลยบ้างครับเอา
อื้อหือ ถึงพริกถึง
อร่อยครับ
จริง
ไม่มา
ลูกพี่เห็นแขกหลุดแลนก่อน
มันหวานนะครับ เนื้อสดๆ อืม
แทนที่สิแล้ว
อีก เอาไปไหน
มาเขามาแล้วด้วยโอ้ เออเขาห้อนนี่ครับ เออ
ตรงไหนก็จะลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ของคำโป่มChannelครับ ตับเดี๋ยวมันมาไหลในเนื้อ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลย โอ้ย ถ่ายรูปแล้วเฮ้ย ถ่ายรูปแล้วล่ะ เราถ่ายแล้วยำเราถ่ายแล้วเอ้ย ทำยังไงนะพักเอ้ยทำไม่ไร วันนี้เป็นทำสิ เอาเนี่ยเอา บ่เป็นหยังทำบ่ทันก็บ่หยังดาบนายถึงเลขผมว่าเดี๋ยวดาบนายไปเอามาอีก ยิ้มแล้วก็ กินมาดับกินดี มันกินมาแล้วคน ไม่กินครับ เอาเลยดิเขาเลยนี่ คนเลยลุย ผมสาใจจังเลย